คุณผู้ชมทราบกันหรือไม่ครับว่า Predator ในแต่ละภาคมีชื่อจริงว่าอะไรกันบ้าง ในทุกครั้งที่ Predator ขึ้นหนังภาคใหม่เนี่ยเราก็มักจะได้เห็นการปรากฏตัวของ Predator ตัวใหม่อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่คุณผู้ชมทราบกันหรือไม่ครับว่า Predator ในแต่ละภาคเนี่ยล้วนมีชื่อจริงเป็นของตัวเองเหมือนกับมนุษย์เรานี่แหละครับ แต่ว่าในหนังเนี่ยไม่เคยมีการเอ่ยชื่อของ Predator ตัวนั้นให้เราได้ยินกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นทีมงานเบื้องหลังแทนครับที่ออกมาให้ข้อมูลตรงส่วนนี้ งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละตัวเนี่ยมันชื่ออะไรกันบ้างครับ คลิปนี้เราจะไปกันแบบไวๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครดูไม่ทันก็ ดูวนซ้ำสองได้ Jungle Hunter City Hunter Celtic Chopper Scar Wolf Falconer Tracker Berserker Fugitive Ultimate Feral และน้องใหม่ล่าสุดกับเจ้าเด็กจาก Predator Badlands ส่วน Predator 3 ตัวจาก 3 ยกที่อยู่ในแอนิเมชัน Predator Killer of Killers ณ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาว่าชื่อของมันนั้นชื่อว่าอะไรบ้าง ก็ต้องมารอดูกันต่อไปครับว่า 3 ตัวนี้จะชื่ออะไรบ้าง